ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา
นายจุมพฏ วรรณฉัตรสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬกล่าวว่าจังหวัดบึงกาฬได้ประชุมทุกภาคส่วนทั้งอัยการจังหวัดบึงกาฬนายอำเภอทั้งแปดอำเภอเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานต่างๆทั้งหมดที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการแก้หนี้นอกระบบของประชาชนจังหวัดบึงกาฬและได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการแก้หนี้นอกระบบตามข้อสั่งการจากส่วนกลางการประชุมร่วมกันทุกหน่วยงานเพื่อให้ทราบถึงปัญหาในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันซึ่งต้องการการแก้ไขที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละกรณีในขณะนี้มีการวางแนวทางติดตามและรายงานการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องซึ่งถ้ามีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายทางอัยการจังหวัดบึงกาฬจะเป็นพี่เลี้ยงในการให้คำแนะนำต่างๆในขณะนี้หนี้นอกระบบของจังหวัดบึงกาฬมีทั้งหมด สี่ร้อย กว่ากรณีเป็นจำนวนเงินกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทซึ่งคาดว่าจะสามารถคลี่คลายได้ยังไม่มีกรณีที่น่าหนักใจแต่บางกรณีอาจมีปัญหาเรื่องข้อมูลที่ยังขาดความชัดเจนเช่นมีบางคนไม่ระบุข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดอื่นใดเลยมีแต่ยอดหนี้จึงจำเป็นต้องให้แต่ละพื้นที่เก็บรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมให้ครบถ้วนเพื่อนำไปสู่การช่วยแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องตรงจุดบางกรณีอาจเกิดความเข้าใจวัตถุประสงค์ผิดหรือเข้าใจคลาดเคลื่อนเช่นอาจจะต้องการเงินกู้แต่ไม่ใช่เรื่องของปัญหาหนี้นอกระบบซึ่งหากเป็นเช่นนั้นทางจังหวัดจะได้หาช่องทางในการช่วยแก้ไขปัญหาที่แท้จริงให้กับประชาชนต่อไปดังนั้นจึงต้องมีการพูดคุยปรึกษาขอรายละเอียดจากประชาชนให้ครบถ้วนก่อนนอกจากนี้นายจุมพฏ วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬยังกล่าวเพิ่มเติมว่าขอฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านให้เข้ามาปรึกษาและให้ข้อมูลได้เลยไม่ต้องกังวลตอนนี้ทางรัฐบาลได้เปิดโอกาสให้ทุกท่านแล้วในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบถ้าท่านมีหนี้นอกระบบซึ่งยอดหนี้ไม่เป็นไปตามกฎหมายทางจังหวัดบึงกาฬตั้งใจและยินดีพร้อมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกท่านอย่างเต็มที่และไม่ต้องกังวลว่าจะมีผู้มีอิทธิพลใดใหญ่กว่ารัฐบาลไม่มีใครใหญ่เกินรัฐบาลแต่ละจังหวัดทำงานภายใต้รัฐบาลและจะทำให้ประชาชนได้รับความยุติธรรมมากที่สุดแต่ถ้าในกรณีที่ประชาชนเป็นลูกหนี้แล้วไม่ยอมจ่ายหนี้ก็จะต้องให้ความยุติธรรมแก่เจ้าหนี้ด้วยเช่นกันธินัทยา ณชาเตชะสิทธิ์ สวทบึงกาฬรายงาน
ครับผมตอนนี้จังหวัดบึงกาฬเราครับเราได้มีการเชิญประชุม ทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอทางตำรวจนะครับรวมถึงทางอัยการแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับเราจัดตั้งคณะกรรมการตามที่สั่งการมาจากส่วนกลางนะครับแต่เราต้องการ เอาแต่ละหน่วยมาว่าในปัญหาในแต่ละพื้นที่คืออะไรบ้างเพื่อที่จะแก้ในแต่ละเคสไปนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการวางแนวทางไว้แล้วครับว่าจะมีการติดตามแล้วก็รายงานเป็นเป็นประจำและตรงไหนแก้ปัญหาตรงไหนติดขัดอะไรเราจะช่วยกันทำนะครับแล้วก็ตรงไหนติดขัดเรื่องกฎหมายเนี่ยท่านอัยการก็เป็นพี่เลี้ยงให้เราในการทำงานด้วยครับท่านครับ
มีเคสที่น่าหนักใจบ้างไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มีเคสที่น่าหนักใจครับของบึงกาฬเราผมคิดว่าปัญหาในบึงกาฬสี่ร้อยกว่าเคสเนี่ยสี่ร้อยกว่าเคสเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดล้านเนี่ยผมว่าผมแก้ได้นะครับแต่บางเคสเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาเช่น มีบางท่านเนี่ยเข้ามาแล้วไม่ระบุอะไรเลย ซึ่งคาดว่ากำลังอยู่ระหว่างการที่จะให้ทางพื้นที่นะครับ เรียกแต่ละท่านเข้ามาสอบถามว่าที่ท่านมาลงทะเบียนเนี่ยวัตถุประสงค์เพื่ออะไรกันแน่ เพราะว่าไม่บอกระบุตัวหนี้ไม่บอกระบุเจ้าหนี้ไม่บอกอะไรเลยเพียงแต่ว่ามียอดปรากฏมาคือถ้าเราทำได้ถ้าเคลียร์ได้จริงๆบางท่านเนี่ยอาจจะเข้าใจวัตถุประสงค์ผิด อาจจะต้องการเข้ามาเพื่อต้องการเช่น อาจอาจต้องการเรื่องของเงินกู้อย่างเงี้ยเราก็จะไปเจรจาคุยกันว่าอันนี้จะไปหาช่องทางไหนในการที่จะแก้ปัญหาให้เขาได้แทนครับอาจจะไม่ใช่เรื่องของหนี้นอกระบบก็ได้
ก็ฝากฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ตอนนี้ที่เป็นหนี้แต่ยังตัดสินใจอยู่
ท่านเข้ามาได้เลยครับท่านไม่ต้องกังวลครับวันนี้เป็นทางรัฐบาลเปิดโอกาสให้ทุกท่านแล้วนะเข้ามาถ้าท่านมีหนี้นอกระบบซึ่ง ยอดมันไม่ใช่มันไม่เป็นไปตามกฎหมายแล้วจริงๆยอดมันมันเกินกว่านั้นจริงๆเนี่ยท่านเข้ามาให้ทางพวกเราช่วย พวกเราผมตั้งใจนะแล้วก็ยินดีที่จะช่วยทุกท่านนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะมีผู้มีอิทธิพลใดที่ใหญ่กว่ารัฐบาลไม่มีใครใหญ่เกินรัฐบาลครับท่านครับงั้นเราจะทำงานภายใต้รัฐบาลแล้วทำให้ท่านได้รับความยุติธรรมที่สุดครับถ้าท่านจ่ายหนี้เกินไปแล้วมันคุมจนยอดหนี้ไปแล้วเราจะจัดการให้ท่านแต่ถ้ากรณีท่านเองเป็นลูกหนี้แต่ท่านไม่ยอมจ่ายอันนี้ก็เหมือนกันฮะเราก็จะให้ความยุติธรรมกับเจ้าหนี้เหมือนกันทุกคนต้องได้รับความยุติธรรมเหมือนกันหมดครับ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา